ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเองเจอรี่ และวันนี้เราไม่ได้มาเล่นเกมแล้วครับ วันนี้จะมาพูดถึงช่องของผมนะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมขอตั้งชื่อว่า พูดเรื่องการอัปเดตใหม่ของช่องผม ใช่แล้วครับ มาดูซิว่าสิ่งที่ผมพูดไปนั้นจะมีอะไรบ้าง ไปรับฟังด้วยกันเลยครับ แต่ก่อนอื่นผมขอกินขนมก่อนละกัน โอเคเสร็จละ เข้าเรื่องกัน ซึ่งเรื่องอัปเดตใหม่ของผมที่ว่านั้น มีแค่สองอย่าง นั่นก็คือคำอธิบายและคลิปนะครับ แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมาก และตอนนี้เราจะมาพูดเรื่องคำอธิบายก่อนแล้วครับ แต่ว่าผมไม่ได้มาเล่านะครับ ผมจะให้ตัวหนังสือขึ้นมาแล้วให้พวกคุณอ่านเอง เพราะว่าผมขี้เกียจพากย์ ใช่ เอาละ เฮ้ย ใครมาถอดสายวะเนี่ย อ่ะ ไปละ เอาล่ะ คลิปในวันนี้นะครับ ก็มีเพียงแค่นี้แหละ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดซับกันด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้ามีใครถามว่าทำไมผมถึงลงช้าจัง เพราะผมไม่มีเวลาทำ เหนื่อย เออ เกือบลืมบอกไปนะครับว่าผมจะ live stream ตอนไหน ผมจะ live stream ในวันจันทร์และวันพฤหัส ที่หนึ่งสองครั้งนะครับ โอเค แค่นี้แหละ พอ เหนื่อยแล้ว <gasps>